ทุกคนรู้ไหมคะว่าการทาครีมกันแดดนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่บ้านหรือว่าออกจากบ้านนะคะ ก็ควรจะทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าแสงไฟเอยแสงจอโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็คือทำลายผิวเราได้นะคะ ยิ่งแดดประเทศเราคือมันร้อนมากๆ แล้วก็แรงมากๆเลย ก็อาจจะทำให้เกิดฝ้ากระแล้วก็หน้าหมองคล้ำได้นะคะ มันก็อาจจะรักษาได้ยากนะคะแซมเลยอยากจะมาแนะนำครีมกันแดดที่แซมมาใช้เป็นประจำนะคะ บอกเลยว่าดีมาก VISO Perfect Sunscreen มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้เป็นกันแดดผสมรองพื้นนะคะ เนื้อของเขาก็จะบางเบาเกลี่ยง่ายเหมาะกับทุกสภาพสีผิวเลยนะคะ ใช้แล้วก็จะไม่วอกไม่เทาไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็กันน้ำติดทนคุมมันตลอดทั้งวันเลย แล้วทำไมต้องตัวนี้ เพราะว่าเขาแตกต่างจากตัวอื่นนะคะ ที่มีส่วนผสมบำรุงผิวด้วยว่านหางจระเข้นะคะ ที่จะทำให้ผิวของเรานั้นชุ่มชื้นดูดซึมน้ำได้ดี แล้วก็กระตุ้นสร้างคอลลาเจนนั่นเอง หลังแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผิวแบบนี้เลยกระจ่างใสเรียบเนียนดูเป็นธรรมชาติบอกเลยนะคะ ว่าเหมาะมากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนค่ะ แล้วจะสีผิวไหนนะคะ ก็ใช้ได้เพราะว่าไม่วอกไม่เทาไม่เป็นคราบอีกด้วย ทรี in วัน สุดๆเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วต้องลองไปใช้ดูกันแล้วนะคะ